เออ เป็นพี่ดูน้อง
ขอขอเจริญพร คณะครูอาจารย์ ศูนย์เด็กเล็กคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านพันษี ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดีนักเรียน ตั้งแต่ เด็กก่อนเกณฑ์ไปถึงโรงเรียนบ้านพันษี ทุกๆคนนะครับเดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้เรามานั่งที่เก้าอี้ที่เขาเตรียมพร้อมไว้ให้เราแล้ว นะครับวันนี้เรามา เรา ต้องรู้ภาษากว่าน้อง เด็กก่อนเกณฑ์นะครับทำตัวเป็นตัวอย่างให้น้อง
เออ วาง รองเท้าเป็นระเบียบดีตัว
นั่งนี่นั่งเด็กไม่พอเก้าอี้ไม่พอนั่งตรงนี้ได้เนาะ
ได้ได้ได้
มาโลกมานั่งนี่
ไม่พอเนาะ
แล้วหันหน้าไปนู่น ผู้หญิงแถวหนึ่งผู้ชายแถวหนึ่งแล้วหันหน้าไปหาพระลูก
เก้าอี้ไม่พอเนาะ นั่งหน้าเลยก็ได้ครับอืม
อ่ะมา
พอไหม ถ้าไม่มีเก้าอี้ก็มามาข้างหน้า กับน้องทางนี้เลย เออ ครับ เก้าอี้ว่าเยอะแล้วนะ ยังไม่พอ
นะครับ ถ้าเราพร้อมตอนไหนก็ค่อยได้ทำกิจกรรม
เชลซี
และอีกครั้งหนึ่งขอ
เก้าอี้ไม่พอ
เจริญพรท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจารพัฒน์นะที่สละเวลามาร่วมกิจกรรมกับ คณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนบ้านพันษี ในวันนี้ นะครับก็ วันทอดกฐินของเราตามกำหนดการในป้ายนะก็คือวันที่สองวันที่สาม อันนี้เป็นการทอดกฐิน ที่ทางเจ้าภาพท่านได้จองได้เตรียม เอาไว้ นะก็เป็น เขาเรียกว่าการละทาน หนึ่งปีจะมีการทอดกฐินได้หนึ่งครั้ง ซึ่ง
โอ้โซ่
ปีนี้ก็นำโดยคณะเจ้าภาพ มีอาจารย์วีรชัยเพ็งสว่าง กับคณะศิษยานุศิษย์ที่เป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็เจ้าภาพสมทบก็จะมีทางศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยจากวัดพระธรรม
เก้าอี้น่ากลัว อืม <laughs>
ขออนุญาตท่านท่านผอเอ๊ะถ่ายภาพสวยๆท่านนายกขออนุญาตท่านนายกนั่งเป็นเพื่อนกับกับแฟนท่านนายกนั่งนั่งนั่ง มากเลยครับ อ่าโอเคเนาะ
เออ
อ่าก็ ก็วันนี้เป็นการ จำลองงานบุญกฐินนะ ให้ลูกหลานนักเรียนนะ ของโรงเรียนบ้านพันศรีได้นะจำลองนะเป็น ผู้ นะทอดถวายนะเป็นการเรียนรู้ขออนุญาตท่านประธานนักเรียน
โอ้
คนอื่นเขาก็อิจฉาแต่พูดแบบนี้
เออ
ไหนใครเรียนห้องเดียวคุณโตโต้ครับยกมือขึ้นครับ
โอ้
ตัว
โตโต้ครับ
โอ้เละหัวหน้ายืนยันไหมครับเขาไม่เคยขาดเรียนโอเคครับมีหัวหน้ายืนยันปรบมือให้คุณโตโต้ครับครับมอบเป็นน้ำใจครับปีนี้นะครับเดือนมีนามารับรางวัลอีกนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนชิปพิเทศครับครับปรบมือให้คุณโตโต้ครับมสามครับโอ้โหไม่เคยขาดเรียนเลย อ้าว ครับ ไหนเทอมนี้ใคร จะไม่ขาดเรียนเทอมที่แล้ว ใครโอ้ยลูกตัวเล็กชื่ออะไรครับ โอ้ ชื่อจริงโอ้โหเก่งแท้ โอ้
ชื่อเด็กหญิง
เยอะ
เรียนอยู่ชั้น หัวหน้าห้องไหนครับปไหนครับ อนุบาลไหนครับ
สอง
อนุบาลสอง
อนุบาลสองครับโอ้โหอ้าวปรบมือให้หัวหน้าห้องอนุบาลสองครับ
โอ้โห
คนนี้มอบรางวัลให้น้องครับอ่าครับมอบรางวัลให้น้องครับอ่าเปิดครับส่งไปครับโอเคครับปรบมือให้น้องอนุบาลป
เย้
อนุบาลสองดังๆอีกรอบหนึ่งครับครับ ไหนนางเงือกอยู่ไหน โอ้ย โอ้มีนางเงือกอีกโอ้พระพระงงแล้ว ข้อต่อไปครับ ธรรมะ ข้อไหนหมายถึงความโกรธโทสะครับ เชิญครับคนเดียวไม่เอาเอาคนใหม่มาครับ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนใหม่ไม่เอาครับ โอเคครับอาจับไปส่งไปให้น้องตอบหน้าพอเลยครับตอบหน้าพอเลยอ่าโอเคครับ อ่าส่งสมัยให้น้องครับอ่า
หันหน้ามาหาท่านผอเลยครับ
อ่า
ตะขาบค่ะ
ตะขาบถูกไหมท่านรองนายก ถูกต้องครับ ก็ต้องไปเฉลยด้วยกันเปิดพระเฉลยกันเลยนะครับอ้าวตะขาบหมายถึงความโกรธหมายถึงโท
ค่ะ
สะนะครับอ้าวครับชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงพัชราไหมทองค่ะ
เด็กหญิงพัชรา ไหมทองเรียนอยู่ชั้น
ป หก ค่ะ
ป หก นะครับอ่าปรบมือให้คุณพัชรากันนะครับสาธุครับท่านจะตัวแรกกับ ครับตะขาบตอบไปแล้วคือความโกรธ จระเข้ตอบไปแล้วคือความโลภตัวไหนเหลือสองตัวครับคือเหลือ ปลากับเต่าตอบข้อไหนครับ
ป่า
เย
ปลา ป้รบมือให้กันนะครับถูกต้องครับนะครับอ่าครับรับรางวัลครับ เลยโอ้โห โอ้เหลือตัวสุดท้ายครับอ้าวครับยืดตัวตรงๆครับ อ้าว ตัวสุดท้าย นะครับโลภะโทสะโมหะเราจะป้องกันได้ด้วยเต่า หมายถึงธรรมะ
ก็ไหน
ข้ออะไรครับ
สติครับ
ข้อสติครับ ถูกไหมครับท่านอาจารย์สุภัฒน์ครับ ถูกนะครับพยักหน้าชื่ออะไรครับ
กฤษณะชัยพร
ฮะ
กฤษณะชัยพรครับ
เขินแล้ว
อะไรนะ
กฤษณะชัยพรครับ
กิษณะ
ชัยพร
กิษณะนะครับชัยพรเรียนอยู่ชั้น
มสามครับ
ปรบมือให้คุณกิษณะชัยพรมสามครับเต่าหมายถึงสตินะครับยืนตัวตรงสุดท้ายครับ
เออ
เก้าในการทำบุญทอดกฐินสามารถทำได้ตั้งแต่ วันไหนถึงวันไหนครับ หนึ่งเดือนครับตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามค่ะ
วันที่หนึ่งถึงวันที่สาม สิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองจำง่ายๆตั้งแต่วันออกพรรษาถึงวันลอยกระทงตั้งแต่วันออกพรรษาถึงวันลอยกระทงวันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองถ้าจำง่ายๆครับชื่ออะไรครับ
นางสาวรุ่งรา บุญจำนงค่ะ
ฮะ
นางสาวรุ่งรา บุญจำนงค่ะ
เรียนอยู่ชั้น
มสามค่ะ
เอ๊ะทำไมมสามปีนี้เก่งแท้ ปรบมือให้คนครับมสามครับรับรางวัลครับโอ้โหครับอ้าวปออนุบาลไม่ได้รับรางวัลเลยครับอ้าวยืดตัวตรงๆครับคำถามสุดท้ายครับ ยืดตัวตรงๆครับ ใจสงบจิตสงบใจ อยู่กับตัวเองกับฝึกจิตฝึกใจ ให้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่กับปัจจุบันขณะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จะได้ครบหลักสูตรนะครับยืดตัวตรงๆข้างหลังอย่าเพิ่งหยอกกันนะลูกนะตั้งจิตตั้งใจนั่งตัวให้หลังตรง